Happy ไหมครับ happy ส่งเสียงดังๆหนึ่งที ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันนะครับแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบหนึ่งปีของ GoWholesale สาขารามคำแหงวันนี้นะครับยังไม่หมดครับวันนี้เราโหเราเขาเรียกว่า ลดแลกแจกแถมเนาะศิลปินก็ยังมีแถมนะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายในวันนี้แล้วอ่าแถมแถมอ่าแถมแถมแถมต่อไปเป็นช่วงร้องเพลงสดแบบไม่มีดนตรีอยากฟังเพลงอะไรของของของผมหรือว่าของใครก็ได้ครับเดี๋ยวผมร้องให้ฟังกันเองอะฮะเฮ้ยคุณรู้จักเพลงกันเองได้ไงอะพูดไปเล่นเอาดีตกใจเนี่ยเรากันเองอยู่แล้วแต่งแต่งแต่งโอ้เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิดแต่ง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 คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิดใหญ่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 อยากจะบอกมันแล้วจะไงผมยังจำเนื้อไม่ได้เลยคบกันมานานแล้วแต่งแต่งแต่งอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจแค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันทีไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะโอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วงนี้สนุกดีว่ะสนุกดีเอาเพลงอะไรครับเพลงอะไรครับคุณรู้จักเพลงผมเยอะเนี่ยคุณต้องระยะทางใจไม่ต้องอยู่นี่ไงสุดท้ายแล้วไงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรช่วงโปรโมชั่นอยู่เหมือนกับ GoWholesale ที่เป็น เหมือนกับ GoWholesale ที่มีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเหวี่ยงก็รักเหวี่ยงก็รักนี่คือพูดถึงเรื่องของเพลงหรือว่าพูดถึงเรื่องของอารมณ์ศิลปินเพลงนะฮะจะเหวี่ยงก็รักรักเธอมากเกินใครไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคนฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหนถึงเหวี่ยงก็รักแค่เธอยังเอ็นดูก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหนก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเที่ยงอะไรไปเฮ้อใช่ตอนนี้ผมก็เริ่มเฮ้อคุณแล้วตอนนี้ร้องไงวะเฮ้อเรือนแพเฮ้ออ่าเพลงนี้เวลาที่ใครก็ตามที่ทำให้แฟนเราโกรธนะครับเราสามารถเอาเพลงนี้ไปง้อแฟนเราได้ <laughs> อยากจะพูดเรื่องอื่นแต่ว่าพูดไม่ได้พูดไม่ได้เพลงนี้นะครับลองไปง้อคนที่คุณรักดู ทำไงเธอถึงจะยอมคืนดี ง้อเสียจนมันในใจเต็มที่จักจีสำนึกแล้วว่าทำตัวไม่ดี อยากขอเธออภัยให้ฉันแก้ตัวอีกที เพิ่งรู้เมื่อไม่มีเธอกุมมือ ความเหงามันเป็นอย่างนี้ ใจเพ้อรำพันคิดถึงเธอ ดีกันเธอสงสารหัวใจฉันที ผมคิดตังค์ดีกว่าต่อไปเพลงต่อไป หวังดีประสงค์รักอ่าคุณพูดมา คุณมีเหรียญมาหยอดไหมฮะ ผมเนี่ยเหมือนผมเป็นตู้เพลงให้คุณหยอดไงไม่รู้ หวังดีประสงค์รัก ขอเธอประจักษ์หัวใจ หวังเพียงได้เคียงใกล้ ได้ห่วงใยเธอเท่านั้น เนี่ยปากบอกกันหมดไม่เคยฟัง ขอแค่เธอรู้และไว้ใจ ไม่ต้องตอบแทนให้ฉัน แค่ให้ฉันได้รักเธอไป ก็พอ ขอบคุณครับโหนี่เพลงประจำตัวตุ้มเลยเนี่ยเพลงเนี้ย หมดยังพอแล้วเนาะ ฉันรักเธอพอไม่พอหรือจะขอมากไปใช่จะขอมากไปแล้วตอนนี้ ยังรักเธอเราไม่เป็นจริงทีเนี้ยยังรักเธอไม่พอใช่ไหม ไป ถึงฉันจะยังน้อยไป เป็นจนนานที่ชมแค่ได้รู้รู้แค่ได้ประกอบซีรีส์เกาหลีแล้วตอนนี้ ทำไม่ได้จริงเพลงนี้ขอโทษครับ ฝันที่แปลว่าเธอโอ้ยเพลงนี้ผมผมก็ชอบมากเลยครับหรือว่าเราเปลี่ยนเพลงสุดท้ายเป็นเพลงฝันว่าแปลว่าเธอไหม ไม่ได้เขาอยากฟังระยะทำใจ โอ้ย ผู้จัดการยืนตาขวางเนี่ยแถมเถอะเลยแยะ พยุงเหรอครับ คุณคุณช่วยพยุงตัวเองก่อนตอนนี้ เดินยังโซเซอยู่เลยฮะ